น้ำออดว่าไอ้ไอ้เจออยู่มึงปุนนย้ยเนี่ย,ยเซไเตเซซึกไตจอะไรวะนั่นขวดเดียนเสียเน่ยวะนนั่นไอ้เจ้เนี่ยคนยากคือป่วยใบเฮ็ดทางได้คำมือเฮ็ดทางไรใจทางไรป้องเปียกมากวนเข้าหนเพรเขาวนเขา,นเาวนเจ้าไหนนมันกดใจของมันอ่เพิ่ววนก็มันถูกอะ่ะกุ้ยกรว่า,า,ากับข้าวเดรัจฉนี่ว่า อ้วนอันลาดอยู่นเนื้อมืองเบลือดแน่นะกัมปานำมันติดลาลงเตะมันอะไรกุ้ยก,กากร้นเดียนลาดอยู่นเนื้อมืองเฮาเนะี่มันลาดมันว่าเป็นเป็นผู้ขานปากอ่าปีลอยขอเฮาหือ้อผิวขานปากเนะี่ยจุ้มซึกงห้าเนี่ยในกัมปานำเนี่ยเพราะลาดเนี่ยเขาดีลาดว่บอ,อ่าเนื้อมืองใต้เออ อันตต, DD ต๋อของเมเองไต่อสมน้นสุมมาเฮ็ดถิรัดยังไงเหรออืมท่านท่างรองนึกว่าเป็นนาตีเฮาอันนั้นอ่านาตีเฮาหลุดเลยเฮ็ดเป็นก้นครือไต่เป็นนาตีกูกลหลุดเลยเฮ็ดอันนั้นได้ใจได้เจ้าเป็นนาตีเฮ้าพอได้กักเฮ็ดชิกเป็นจริงเชิงก็มันก็ดีทีม่มีคนเฮ็ดเฮ็ดการเฮ็ดแต่ดิส่งเรื่องพอเรื่องเมย์สุดท้ายเราเก็ดเฮ็ดเฮ็ดชิกเป็นทิงเชิงห้า Hết hép chúc anh nói quay cả bà hao hết à hao biển năm tuần phật gì mà nó hao này cái này, cái nó để hàn cái này này, anh hao hép mà này bị nhau khâu hưng này này, còn cho xe chúc, váng sức nhá, à, cậu khay húa, hao hép chúc này, quân có hết sức hả nè, à, quên có ăn bên, bà bên, bà bên, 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 เพื limiting, ่อนยังหับน้ำตอนพอนหลีเพื่นยัหันตีนเป็นอุปเปิงเป็นลึกไรชิมไรอะไรอุปเปิงเต็มๆทวนๆเป็นตีเป็นตีดังปะลองได้อย่างปะลองในเฮ็ดดีหลังเขาเตะนะเขาได้อยู่ไรผอยู่ไรนะได้มาได้ร่วมความร่วมเขาในอะไรปันขึ้นเชิงอันนั้นได้เป็นเป็นบุญพ่อหอมก็เขาตึกอะไรเขานี้เขานี้น้่นนี่ตัวเขาก็ตึกไรอยู่อ่าเขาก็เฮ็ดเตะเขาไรอ่ะด้วก็ใต้เขาในก็ไปหันในอะไรอันอุปเลยเป็นเว่งเป็นเว้งเนี่ยไปหันในตีอันนั้ตึกซิมมาเป็นเว้งเว้งกัมปานำเลยนะกัมปานำไม่มานมาตึกหลายอืม ถึงมาวันเหมือนในบำมาดอย่างเดียวนะบำาัเมี้วเดียวนะจ้างปอดห่น,นี่ก็เก้าก้างเขาก็ลำตึกโคโเขียวเนาอะ,อะนั่วโมบอะไรปลายในเสียงสายลมของอลาดว่าห้อมจังตุ้งตัวได้จะไม่เขียวห้อมตุ้งตัวใดเลยพูดก็หูห้กันหมดอันนีหลองในชั่วโมงในเขมเขมจังละในแหน้านะเมือนั้นเขาว่าข่าวปลอมข่าวลือข่าวคูว่ไร้เสือให้เขานี่ก็แค่วันนั้นมาเหมือนนั้นในเขม เขาพัดตัดเสียงอยังเขาก็ว่าเออตัวเรือในห้อาอุ้ววขึ้นแล้วไงอุ้ววดขึ้นกล้วยก็ว่าตับชูนั่นอันเขาไรอ่ะเจ้านี่เขาเผาไปหมดแล้วนะอ่าเขากลางอะไรเขาเผาไปหมุดอ่ะอันนันหนเขาเคยบอกนี่ว่าเฮ็ดสังแลชูทรับเอาเฮียงซึกสูด,ดังปัดจานเนี่ยโทรมาเนี่ยได้จูเมริผีเนี่ยสูดีมาหายสังตายอย่างสูด,ดังบุญเนี่ยชุมเอาเมื่อไขวันขึ้นต้งนองวัดหอมจริงๆเอาเมื่อตึกเขาขึ้นแลยตั้งตั้งตั้งปัดห้องว่ะนะ สูด ch ah, nah. ิถอยเป็นเพื่อนเีอย่างดื้ออ่าชูด่ถอยเป็นดือๆปอนจานอป้อนหอนันเป็นหมอเสียงมึงกุดหมอสังว่าเจ๊เงกุดดีกุีถอยเป็นเ่อผมเคยกุดดีอยู่อย่างนั้นอันสูเอาก้นมาตายเอาลูกหลานไตเอาไตัดตึกกันเมื่อนั้เป็นกระหือเป็นาตเป็นลายปากตั้งเขาโคไลก็ตายโคเขียวก็ตายแเป็นเครืองไตลหลายเจนั่นกำปั้นน้ำอืมก็บลว่าเขาจะาไตอยู่ตั้งนานอาไรู้อ่าไตเดอดไต่ตึกันมื่อนั้นอ่านี่โคไลปุ่นเปลีนอตีวันเหมือนนั้นใน อันชูเฮ็ดวัดมือแน้นน้ำตอนพรหลีมันมีกันหรืออ่าแน่นก่อนเขาถามตัวนะในตับซึกเอทพีอืมอันชูเฮ็ดโอ้เว่อนั้น่ะสุเลยน้ำตอนพรหลีกันหรือสวมไล่สังเอิมกาไล่ด่างคนเมืองปองคางซี่นี้ปลาเก่ากรอนนืงอนะ่ะดินออกมาเนะี่ยอ่าปอกนั่นอนะ่ะดินชูเฮ็ดดางอะไรเงียบหงียบโคไลมันเปลียปีกอะไรยืดไปนั่นอืออมน,อนั่นละนนนะเป็นนั่นละ อ่าท <ítulo> uh, ีนี anyway. ed, ่เขาเขาออกมาลาถูกว่าเนั่ยเนี่ยที่นูกับอาหารอะไรนมันหวานเมียนมันมันมันอันมันแกมหนามันเฮ็ดทางใต้อย่างเงี้ป๊กินใต้อย่างเงี้แก้มหนาอ่าสูตเจ้าระบบคอมมินิตทเปลี่ยนตามประตะวันโตเอ๋กงเกลืองดังโตก็ยาวดังเขตดังอเมริกันใต้อย่เราพอเฮ็ดเฮอเจอคือเอาคืนเยอะแน่เฮ็ดกว่าแลอะเพชรเฮ็ดวันได้อ่าผมจะบอกเกลืองวันโตเขาเดี๋ยวอันเพียวเลยเป็นมดชุกผมจะเอาเพียวเลยเป็นมดก่อนอืมวันเมื่อไหงวันเพียวโคุรายเนี่ยอันเพียวไปทีงเชงเนี่ยผมจะเมื่อนั้นอ่า มากับได้เขาตึกด um. so, ังบ้นห่องเปียกเนี่ยเขาเขาเหมือนเชื่อว่าเขาเปียเขาไหลเจออ่าเขาบปิว่าโอ้เขาเปียเขาเขาชั่วอะไรนี่ก็ไม่เอากวนเขาโทรมาต้องปัจจัยนี่กับได้เขาวนมามันก็มันก็วนพิษเหมือนนั่นนะอ่ามันก็คือถามว่าถือดิูคนไรออกหรืออะไรนั่น้กำลืนมาหญ้าแผ่นซ่อนแผ่นว่าน่ะอ่าจุ่มเจ้าเคือเป็นปล้องของเจ้าในคางของเจ้าในครับก็กางของเจ้าในทรัพย์เมือนมันแพงอืมบทกพวกอาชย์เออดอกเนี่ยมันมีมันมีเฮี้ยงอันอัน อันเดนนงามกันน่ะวะอ่าเขาว่าเขาหายไปพราะเขาพราขาหกเจ้เอีผีโคกเขียวนี่ลืบโค้ลาไปแล้วเขาก็เขาก็สักมันกันเนาะพราะสักมันวันนีวันวันนี้มาสลาเขามาลืบโคดไ้อะนะเขามาลืบไตอะวันวันนี้ย้อนเบือไปน่ะเขาอานเอาปดห่องมันหมดอะแผ่นเขาเน่ขายหยุมยามาสามีวานะเปิดกัเปอยันบรรจุจุ่มโคเขียวอ่ะขายหยุมยามาโคเขียวดึงดึงยาหอหมดอ่ะ เขาว่าเนี่ยเพราะว่าเปิดเปิดเปิด์ตฮิฮามปันนะคาถางเนี่ยพ่ดกับพวกฮิฮามว่าเอ้ฮิฮามเอาดีว่าเออถอยไปเลยถอยไปเลยให้นั่นน่ะก็ไม่ถอยก่อนถอยกับพวกข้ามิดอยู่กับเืนก่อนเดี๋ยวมาอยู่ปนจานอะไรกันมาปนจานเนี่ยมาพืชโคไล่มันได้ตึกเนี้ยเขาเลยเออพ่กพวกเขาดิว่าพืชโคไลเขาดินี่อ่ะเออโคไรมากลางหมากเขาเออมันนี่ชอบหมากเขาเดียวเขาเดเลยเพียวไว้ตับได้ตับได้เนี่เหมือนกับปวดมาเขาดิเขาเดียวเส็นด่างได้และตึกตึโคไล่เขาเดียวคออ่างนี่แหละอ่าตึกเป็ดโคไล่ในเขา เป็นแผนพระนาเป็นแผนปีใหญ่เขานั่นว่าแผนมันเขานั่นก็ไปเขาได้ขมหูอย่างเขาเฮ็ดจอมปืนไว้ไอ้วันมันไอ้เฮ็ดจอมเพียนตั้งบนตั้มไปบนตีก็ตั้งอะไรปันก็ตั้งอะไรก็กว่ารั้งนั่นอ่ะเดี๋ยวก็ตั้งปุนมันอ่ะก็อยู่ได้ล็อกไว้แล้วลูกอ่าก็เพราะเช่นแหละอันว่าเขาเฮ็ดกับปนมาหน่อยเขาก็ไปหันอะไรนำตอนพอดีมันสังย้อนเบอร์ว่าเขาเอ็มตัดเส้นจใจเลยในจุเมรีฟีนอัาอัมเมีเทปตัดเส้นจใจเลยฮังเก้ อะไรถอมมาบนไเฮ็ดดุ่มๆมาบ้นมืออ้เฮียงในไต้ตึกกันวันนั้นอ่าเขาบอกถึงกูเกิยอ่างในไต้ตึกกันวันนั้นกกเบเขาเลยลถอมมาบนดุ่มๆแล้วจู่ๆผีเนี่ยคาเจ็บตัดสินจอะไรกุนลงเขาอ่ามันเป็นดร่างไหนมีคนกุมหัวเขาอยู่อ่ากเบเจ้าไต้ก่อนตึกเด็ดเ็ตึกกันแถววะไปดื่มดื่มเยาค่ะลองหน่อยไมคะ